กำลังใจนะคะให้คะแนนนะคะแล้วก็กล่าวชื่นชมนะคะข้อที่สองใช้สื่อที่หลากหลายนะคะอาจจะเป็นบทความเป็น เรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียนนะคะที่นำมา ให้นักเรียนอ่านนะคะนักเรียนก็จะสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะข้อที่สามใช้เนื้อหาที่ทันสมัยแล้วก็เหมาะสมกับวัยนะคะก็คือมีการวิเคราะห์ผู้เรียนนะคะว่าผู้เรียนเนี่ยอยู่ในระดับชั้นไหนเราก็จะได้ นำเนื้อหานะคะมาให้เหมาะสมกับผู้เรียนนะคะข้อที่สี่ก็คือครูนะคะจะใช้กระบวนการสอนโดยวิธีการ Active Learning นะคะก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในการคิดในการแสดงออกแล้วก็ส่วนร่วมในกิจกรรมทุกๆอย่างในในคาบเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ชั้นไหนนี่
ชั้นม หนึ่งค่ะ
เอามหนึ่งต้องเขียนด้วยมหนึ่ง
ได้ค่ะ
นะ ไม่งั้นเวลาเขาอ่านกรรมการเขาไม่รู้ว่าคุณชั้นสอนชั้นไหนนำเหลือชั้นไหน
ค่ะ
แล้วมาตรฐานตรงนี้การอ่าน แล้วไอ้มาตรฐานที่ทอหนึ่งหนึ่งการอ่านมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง
เอ่อมีค่ะ
เออไหน เออนี่ อันนี้เรียกว่าค่าตัดตอนของตนเอง คุณไม่พยายามที่จะเอามาตรฐานให้มาวางให้เขาเห็น
มันเขียนไม่จุค่ะตอนแรกลืมเขียนค่ะมัน
ชัดยัง เออ ทำอะไรอย่าไปฆ่าตัดตอนนะ จะต้องเป็นระบบนะ
ค่ะ
เหมือนตัวอย่างผมยกตัวอย่างเห็นแล้วใช่ไหมอ่าเชิญท่านต่อ
ค่ะ
ครูตุ้ยนุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครูยาส่งตุ้ยนุ้ยมานะ อ่ามีมีมีท่านไหนจะพูดก่อนผมไหม มีไหม ท่านท่านรองศาสตราจารย์พูดก่อนผมไหม ไม่มีเนาะ ไหนใครสละสิทธิ์ที่จะไม่พูดก่อนผมยกมือ
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้ผมพูดแล้วคุณฝนเนาะ ก็อย่างเงี้ย <coughs> ในกลุ่มเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ย ปัญหาเขาก็คือนักเรียนอ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านไม่ได้
ดูหมายเลขสี่ขอเลขสี่ที่ที่พ่อเรียนส่งให้แล้ว
เขาอ่านแล้วจับใจความไม่ได้
มาดูที่
ก็เลยตั้ง
ที่ที่ปลายเลขสี่อ่ะ
สมมติฐานว่านักเรียนเห็นความสำคัญ
ที่พอเรียนโรงเรียนก็ส่งให้อ่ะ
คือสร้างให้นักเรียนเห็นความสำคัญการอ่านและจับใจความจากเรื่องที่อ่านได้
เปิดดูในไลน์ของคุณนะเลขหมายเลขสี่ มีไหมชื่อคุณหมายเลขสี่มีไหม
แล้วก็มีสื่อ
ชื่อของเรานะที่พอเรียนส่งให้หมายเลขสี่
หรือเรื่องที่อ่านน่าสนใจ
ยังไม่มีอะ
ของเรานะ
รูปหัวใจสีแดงๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรไหม
ลายของเรา เลขสี่เห็นไหมยัง เออนี่เลขสี่เลขสี่ข้างบนดิ
ฮะ ครูยา
เลขนี่นี่นี่ใช่ไหม
กลุ่มคุณนี่เก่งมากเลยพอผิดแล้วนี่น้องเพิ่งบอกมันผิดค่ะก็เลยทำรูปหัวใจให้เนี่ย
เปิด แล้วเปิดดูหน้าสิบสี่ ไปอีก
ให้เด็กสนใจใช่ไหม
นี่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 หน้าสิบสี่ต้องมีตรงนี้เติม
ผมก็ยังสนใจเลยมาส่องดูโอเคเอาทีนี้เราก็ดูต่อว่าแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยเขาเสริมแรงทางบวก
นี่ตัวนี้เออนี่เห็นไหม เติมแนวทางด้วยกิจกรรมการแก้ปัญหา
เนี่ยเสริมแรงทางบวกเนี่ยเป็นยังเป็นเชิงทฤษฎีนะท่านรอง
ตัวนี้ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เพราะว่าเวลาจำกัดใช่ไหม
เราเนี่ยไม่รู้ว่าบวกคืออะไร
แต่เมื่อเราไปนำไปใช้เราต้องเอาเตรียมวาง
ใช่ไหมท่านรองวิสุทธ์เนี่ยเป็นเชิงทฤษฎี
ในส่วนข้างล่างสุดเลยใช่ไหมแต่มีคุณค่าเยอะไหม
บวกกันบวกได้ไปทำอะไร
แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรพีเอคุณหายเลย
ต่อไปข้อที่สองบอกว่าใช้สื่อให้หลากหลาย
เข้าใจยัง ถ้าคุณทำนี้พีเอคุณหายเลย
ก็เหมือนกันเป็นเชิงทฤษฎีแต่ยังไม่รู้ว่าไอ้สื่อที่พูดเนี่ยทำอะไรก็จะให้เด็กเขาอ่านได้ต่อไปเนื้อหาทันสมัยและเหมาะสมกับวัยใช่มไหนนะมหนึ่งนี่เป็นสาวอย่าง
อืมนี่ตรงนี้
ยังเหรอ
ทีนี้ก็ชี้บอกครูทุกคนเลยเด้อว่าเขียนว่าจะต้องดูหน้าสิบสี่ในตรงนี้นะ
กำลังจะข้ามไปใช่ไหมโอเค
มาได้รู้
ข้อที่สี่เนี่ยครูสอนโดยใช้กระบวนการ
อาจารย์จะไม่พูด
Active Learning โอเค เป็นเชิงทฤษฎีแต่ว่าไปทำจริงให้มันเห็นภาพ ทำไมต้องเห็นภาพเพราะไปเขียนใน ซิปป้าโมเดลเนี่ยมันต้องลงไปที่รายละเอียด อย่างครูยาไม่อยู่เนี่ยตุ้ยนุ้ยมาสอนแทนแต่ได้สอนได้ ใช่ไหมเนี่ยพอถึงวันครูยาไม่อยู่เนี่ยตุ้ยนุ้ยมาสอน คุณครูตุ้ยนุ้ยไปเขียนไว้ว่าเสริมบวกเนี่ย ตุ้ยนุ้ยทำไม่ได้นะว่าบวกคืออะไร มาบอกว่าหลากหลายนี่ทำไมไม่ได้ ไปบอกใช้กระบวนการ Active Learning เนี่ยไม่ได้ทำทำไม่ได้ เพราะ ประเด็นมันคือให้เด็กเขา อ่านจับใจความและ จากเรื่องที่อ่านให้ได้ต้องต้องบอกให้ชัดเจนที่ ซิปป้าโมเดล โอเคเนาะเบนอนุมัติสี่สิบไหม โอเคขอบคุณมากเอาเชิญเชิญ
อืม
มีเอ้ยคุณยาคุณยาคุณยา เชิญเชิญเชิญ ไปยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆนี่ไหนมือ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 กล้องอยู่ไหนมือกล้อง
นานมนานม
ครับ
ฮัลโหล ขอขออภัยนะขอเสริมนิดนึงก็คือในเรื่องการอ่านของกลุ่มสาระภาษาไทยเนี่ยจะเป็นปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการสอบพิซซ่านะคะการสอบอ่านสมรรถนะขั้นสูงของสพท ที่ผ่านมาของม สี่ นะคะทั้ง pre-test post-test นะคะจะมีปัญหากับนักเรียนและก็ในเรื่องของการอ่านพิซซ่าตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก นะคะเพราะฉะนั้นปัญหานี้เป็นปัญหาระดับชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอเน็ตก็ดีนะคะคือถ้าเราวิเคราะห์ในเรื่องของข้อสอบตาม test blueprint เนี่ยเราจะเห็นว่าสาระการอ่านเป็นปัญหากับนักเรียนนักเรียนไม่ค่อยอ่านค่ะ บางครั้งอ่านหัวท้ายจบเรื่อง คือไม่อ่านตลอดแนวอะค่ะเพราะฉะนั้นปัญหานี้เราต้องร่วมกันแก้ไขนะคะ พี แอล ซี ของกลุ่มสาระเราจะพูดเรื่องนี้กันบ่อยนะคะในเรื่องของการอ่านซึ่งเราต้องมีวิธีการที่แก้ไขค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ